นี่ฝรั่งเขายังรักความสะอาดเลยครับท่านผู้ชมครับ ดูก่อนฮะ นี่ครับ
นี่ เจ้าหน้าที่เขาให้คำแนะนำดีนะครับ
คือเขาจะทำตามคนไทย เมื่อคนไทยทำแล้วเขาจะทำตาม เขาจะไม่ทิ้งนะ บ่าวน้อย นี่ครับ บ่ถิ่มเด้ บรรยากาศระเบียบของคนไทยให้ท่านผู้ชมได้เห็นนะฮะ อันนี้คือการต่อแถวเพื่อจะขึ้นรถบัสไปยังลานจอดรถนะครับพี่น้องครับ ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้กันแล้วกันพี่น้องเนาะ ถ้าท่านใดอยากจะมามื้ออื่นมีอีกนะฮะ งานนะฮะ วันที่ 8 นะครับ ที่ประเทศไทยเน้นนะครับ แล้วก็จะเป็นจิตสำนึกของคนไทยนะครับ และไม่ว่าจะเป็นหลายๆคนทั่วโลกนะครับ ที่มาร่วมกิจกรรมนะฮะ สิ่งที่ต้องมีนะฮะ ขยะนะฮะ คือสิ่งที่เป็นหน้าเป็นตาของประเทศไทยเลยครับ นี่จะเป็นงานกองทัพอากาศครบรอบ 88 ปี ตอนนี้บ่าวโบ้ก็กินไอติมเบิดแล้วพี่น้องเอ้ยนะฮะ และสิ่งที่สำคัญอีกสิ่งหนึ่งที่อยากนำเสนอนะครับ ความสะอาดของเมืองไทยนะครับ นี่เลยครับ ความสะอาดนะครับ สุดยอดนะฮะ นี่เลยฮะท่านผู้ชมครับ ขออนุญาตถ่ายคลิปนะครับ สวัสดีครับ ขออนุญาตถ่ายคลิปไปเด้อ นี่ครับความสะอาดนะฮะ ความสะอาดของประเทศไทยนะครับ สวัสดีครับ แหม ขออนุญาตถ่ายคลิปนะฮะ ผมจะเอาไปลงยูทูบนะฮะ อนุญาตนะครับ นี่ ต้องขออนุญาตก่อนนะครับ มารยาทของคนไทยครับ นี่นะครับขยะนะครับ จะมีขยะที่แยกนะครับ นี่ครับ ที่เราได้เห็นนะฮะ เราจะนำสู่ออกสายตาชาวโลกให้ได้เห็นนะฮะ ความสะอาดของเมืองไทยนะครับ ซึ่งจะมีขยะที่สามารถนำไปขายได้ครับ โอ้โห นี่ครับ มีขวดน้ำแล้วก็แยกนะครับ จะมีขยะเปียก นี่ฝั่งนี้ใส่แว่นตาอย่างหล่ออย่างเท่เลยครับ สำบายดี
ครับ
<laughs> นี่เลยครับ ขยะนะครับ ที่ประเทศไทยเน้นนะครับ แล้วก็จะเป็นจิตสำนึกของคนไทยนะครับ และไม่ว่าจะเป็นหลายๆคนทั่วโลกนะครับ ที่มาร่วมกิจกรรมนะฮะ สิ่งที่ต้องมีนะฮะ ขยะนะฮะ คือสิ่งที่เป็นหน้าเป็นตาของประเทศไทยเลยครับ นี่จะเป็นงานกองทัพอากาศครบรอบ 88 ปีนะครับ วันนี้บ่าวโบ้มาแล้วเห็นก็ชื่นชอบนะครับ ไม่เป็นหยังนะฮะ มักและก็ชื่นชอบ ชื่นชอบในสิ่งที่ประเทศไทยมีนะฮะ แล้วก็จัดนะฮะ มากับบ่าวน้อยนะครับ ได้เห็นบ่าวน้อยนะครับ นี่ฝรั่ง นี่ฝรั่งเข้ามาถ่ายคลิป
ขอถ่ายรูปยูทูบนะครับ ถ่ายอยู่จังหวัดใดครับ
นี่
อยู่ดอนเมืองครับ
อยู่ดอนเมืองคนไทย
เลยครับทุกคน นี่ครับ
นี่ขยะนะครับ ขออนุญาตถ่ายต่ำๆนะครับ เพื่อจะไม่เห็นหน้าบุคคลนะครับ ท่านผู้ชมครับนะฮะ ความสะอาดนะครับ ความสะอาดที่เราต้องดูแลและก็ชอบนะครับ จึงช่วยกันนะครับ ถ้าเราไม่ทิ้งนะฮะ เราไม่เก็บ เราก็อย่าทิ้งนะครับ นี่คือสิ่งที่บ่าวโบ้เองอยากนำเสนอให้ผู้คนได้เห็นอีกหนึ่งอย่างนะครับ สิ่งที่เรียนรู้นะครับท่านผู้ชมครับ คือสิ่งที่ไม่ใช่หน้าที่เรื่องอายนะครับ เมื่อเราเห็นแล้วนะครับ เราควรทำแบบอย่างนะครับ นำไปสอนลูกสอนหลานนะครับ เริ่มต้นจากตัวของเรานะครับ แล้วก็เป็นบุคคลรอบข้างนะครับท่านผู้ชมครับ นี่แหละครับ ซึ่งบอกได้ว่าการศึกษานะครับเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ ที่จะ ที่จะบ่งบอกถึง ความเจริญเนาะพี่น้องเนาะ ชื่นใจนะครับ บ่าวโบ้เองได้เห็นนะครับ จึงนำคลิปวิดีโอนี้มาให้ท่านผู้ชมได้เห็นและก็เรียนรู้นะฮะ ว่าสิไปไสก็แล้วแต่นะครับ มาไสก็แล้วแต่นะ ขยะจะมีการแยกก่อนนะครับ นี่ครับ เก็บมาทิ้ง นำมาทิ้งนะครับ บ่าวโบ้จะถ่ายต่ำๆ นะครับ เพื่อจะเป็นการไม่ละเมิดสิทธิของชุมชน
รอบเย็นมีอีก
รอบเย็นก็มีอีก
มีอีก
มีการแสดง
รอบเย็นรอดูฝูงบินจีน เจ้าออฟ้าของเรานะครับ
นี่ฝรั่งเขายังรักความสะอาดเลยครับท่านผู้ชมครับ ดูเอานะฮะ นี่ครับ
เจ้าหน้าที่เขาให้คำแนะนำดีนะครับ
คือเขาจะทำตามคนไทย เมื่อคนไทยทำแล้วเขาจะทำตาม เขาจะไม่ทิ้งนะ ต่อหน่อย นี่ครับ ว่าถิ่มเด้
ในสนามก็จะมีเจ้าหน้าที่ เห็นบ่ อ้ายโบ้เห็นบ่ เพิ่นหิ้วถุงขยะมานะ
งานใหญ่โตนะฮะท่านผู้ชมครับ งานใหญ่โตแบบนี้นะครับท่านผู้ชมนะครับ บอกกันเลยว่า สิ่งที่เป็นหน้าเป็นตาเนาะ เมื่อมีแขกบ้านแขกเมืองมานะฮะท่านผู้ชมครับ ขยะเนี่ยฮะ ถ้างานจบเนี่ยฮะ บางจุดบางพื้นที่หรือว่าบางประเทศนะ เพิ่นจะแบบว่าหลงเหลือนะฮะ สิ่งที่หลงเหลือเมื่องานจบคือสิ่งที่บ่สะอาดคือขยะนะฮะ อ้าว นี่แหละครับพี่น้องครับ สิ่งที่บ่าวโบ้เองอยากนำเสนอและก็เรียนรู้นะครับ ให้ท่านผู้ชมบ้านเฮาเนาะ หรือว่าผู้คนที่มักง่ายนะฮะ เรียนรู้นะครับ เบิ่งเอาเป็นแบบอย่างนะฮะท่านผู้ชมเอ๋ยนี่ฮะ ถ้าเฮาบ่เริ่มต้นจากตัวเฮาเนี่ยฮะ จะเริ่มต้นจากผู้ใดเนาะพี่น้องเนาะ แล้วความสำเร็จจะเกิดขึ้นได้แนวใดนะฮะ นี่มีป้ายบอกชัดเจนนะครับท่านผู้ชมครับ สิ่งที่น่าเรียนรู้ สิ่งที่น่าเอาแบบอย่างและเอาไปสัมผัสและเอาไปทำตาม อันนี้ถ้าไม่มีที่ทิ้งบอกผมเด้อ ผมจะเอาไปถิ่มให้เด้อ
มีของบริษัท
อ๋อ
บริษัท
ครับผม
บริษัท ปตท.
ครับ เอาหยอกเจ้าหน้าที่มันเนาะ
ชย ครับ
ครับผม ไปแล้วเด้อครับเด้อ ขอบคุณหลายๆ ที่อนุญาตให้ถ่ายครับ
ครับ ฮีโร่ของเมืองไทย
สุดยอด ไม่ใช่ฮีโร่ ผู้อยู่เบื้องหลังความสะอาด
ผู้ติดทอง
ผู้ปิดทองหลังพระ
ติดทองหลังพระนะครับ นี่
<laughs> ปิดหลังเลิกงาน หลังงานจบ กิจกรรมจบ
หลังเลิกงานต้องติดขวดครับ
ไป มาหน่อย เมือวะที่นี่
เดี๋ยวพอเลิกงานก็
โอ้ ไป
เอาต้องรอช่วงบ่าย 3 บ่
ช่วงเย็นแม่นบ่
ครับ
ครับผม
บ่าย 3 จะมีฝูงบิน
นะท่านผู้ชมครับ มื้อนี้เนี่ยบ่าวโบ้เองเป็นคนต่างด้าวเด้
ครับผม
นะฮะ ได้รับความอนุเคราะห์จากประเทศไทย ได้รับสิ่งดีๆ เนาะพี่น้องเนาะ คือจะบอกได้ว่ามีประเทศไทยนะที่จัดให้แบบนี้เนาะพี่น้องเนาะ
ครับผม
ถือได้ว่าการชมเครื่องบินแบบนี้ก็บ่มีโอกาสที่จะได้รับชมได้ง่ายๆนะฮะก็ถือว่าประเทศไทยก็โชว์ให้เห็นแล้วนะครับโชว์ให้เห็นแล้วว่าบ่ได้แบ่งแยกเชื้อชาตินะครับบ่ได้แบ่งแยกศาสนานะครับ
ถ้าเป็นต่างชาติ
มา
เขาเสียเงินนะ เขาชมเสียเงินนะ
โอ้ต่างประเทศบ่
เห็ นกองทัพอากาศเพิ่นเจ้าหน้าที่เพิ่นประกาศอยู่
โอ
เดิน้ก็ไกล เดินทางก็ไกล
โอ้ โอ้
ไม่ใช่จะมีรถบัสรับส่งนะ ไม่มีนะ
อ๋อบ่มี
แม่นเดินทางเดินด้วยเท้าไกลพร้อมแล้วก็
หมายถึงประเทศอื่นบ่
แม่นต่างชาติแล้วก็เสียตังค์พร้อม
อ๋อ แต่ก็เสียตังค์ทอด
แต่ว่าอยู่เมืองไทยชมฟรี
อยู่เมืองไทย
แล้วก็มีรถบัสรับส่งด้วย
ยังมีมาเรื่อยๆนะ
ครับผม
ยังมีมาเรื่อยๆนะฮะ นี่แหละท่านผู้ชมครับประเทศไทยเฮ็ดในขนาดนี้นะฮะ
อันนั้นข้างหน้าบาโบ
ฮะ
ต่อแถวรอรถบัส
โอ้อันนี้ค
เป็นกิโลเลย
ืออยากจะบอกกันเลยว่าอีกหนึ่
ระเบียบวินัย
งระเบียบวินัยนะฮะ
ใช่
ของคนไทยนะครับ ที่ต่างชาติ
ให้เกียรติ
บอกว่าที่ต่างชาตินี่บ่สามารถลอกเลียนแบบได้
ครับผม เมื่อตอนชมเครื่องบินเนาะชาวอินเดียอึ้ง
ถึงเลยวะ
อึ้งในการต่อแถวเบิ่งเครื่องบินเนาะ
โอ้โห
คือคนไทยเวลาเขาเบิ่งเครื่องบินเขาจะนั่งข้างหน้าแม่นบ่เขาจะนั่งข้างหน้าคนที่อยู่หน้าคนอยู่หลังก็จะยืน ชาวอินเดียบ่ยอมนั่ง
บ่ยอมนั่ง
เขาบอก sit down sit down เขาอึ้งแล้วเขางงเนาะ เพราะบ้านเขาน่าจะบ่เป็นแบบนั้นไง
แสดงว่าต่างประเทศบ่มีคือเมืองไทย
แม่น
ท่านผู้ชมครับถือได้ว่างานจบแล้วนะครับบาโบเองกระทายบรรยากาศหลังเลิกงานนะฮะ
ต่อแถวรอ
กระทายบรรยากาศระเบียบของคนไทยให้ท่านผู้ชมได้เห็นนะฮะอันนี้คือการต่อแถวเพื่อจะขึ้นรถบัสไปยัง ลานจอดรถนะครับพี่น้องครับ
มารยาท
ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้กันแล้วกันพี่น้องเนาะถ้าท่านใดอยากจะมามื้ออื่นมีอีกนะฮะงานนะฮะ
สุดยอดเลยล่ะ
วันที่8นะครับงานครบรอบ88ปีกองทัพอากาศสำบายดีสวัสดีครับพี่น้องครับ
ครับผมสำหรับคลิปนี้